สวัสดีเช้าวันหยุดค่ะ วันนี้จะมารีวิวต้นบอนสีอีกชนิดหนึ่งที่ทุกคนกำลังตามหากันนะคะ บอนสีตัวนี้มีชื่อว่าสหัสเดชะนะคะ แรกๆที่รับมาเลี้ยงเนี่ยก็ เรียกมันว่ากวนอิมนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนกันเนาะเหมือนกับต้นกวนอิม แต่ว่ามาสังเกตแล้วก็มีเพื่อนช่วยแยกให้นะคะว่ามันคือสสหัสเดชะ เพราะว่าหนึ่งมันมีสะดือสีแดง หูแบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบเขียว คือมันจะไม่ค่อยขาว ผ่องเหมือนกับกวนอิมนะคะ แล้วตะโพกมันก็จะ บานๆนิดนึงกว้างๆนะคะ ตัวนี้ฟอร์มใบสวยมากค่ะ ฟอร์มใบสวย แล้วก็มีลูกเล็กๆเต็มไปหมดนะคะ ลูกเล็กๆเต็มไปหมด กระถางนี้ขายนะคะ กระถางนี้ขาย นัดรับแบบชนมือนะคะ เพราะว่ามันดินมันหนักมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่งคนส่งถ้าจะไม่ไหวนะคะ ตัวนี้ ถ้าจะส่งอาจจะส่งได้นะคะ แต่ว่าค่าส่งจะแพงมากๆ เพราะว่า ค่าส่งคง ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยนะคิดดู เคยไปส่งแล้วแบบ หนักขนาดนี้ สามสี่ร้อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดิน ดินที่ ปลูกแบบบ้านๆเราเลยค่ะ ไม่ไม่ได้ผสมกาบมะพร้าว ไม่ได้ผสม ขุยมะพร้าวหรือว่า แกลบดิบนะคะ เน้นก็คือมีแต่ดินกับปุ๋ยกับปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ตัวนี้สวยมาก ใจละลายเลย จ้ะ จริงๆสสหัสเดชะกับกวนอิมก็มีอยู่หลายต้นนะคะ ของวิมานไม้ แต่ว่าที่ไม่ได้ประกาศขายเพราะว่าหนึ่งมัน จะมีรุ่นก่อนที่ไปซื้อมาจากร้านค้าแล้วมันไม่มีหัวนะคะ มันก็จะเป็นเป็นไม้เหมือนกับเขาตัดหัวไปแยกขายเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้ จะมีหัวหมดนะคะ เพราะว่าเป็นที่ คนแถวบ้านเลี้ยงเองนะคะ เวลาเขาขยายเขาก็แค่แยกหน่อมันออกมาเนาะ แงะหัวมันออกมาอย่างนี้ คือเขาไม่ได้เอาไปผ่านะคะ ดังนั้นทุกต้น อันนี้มีหัวแน่นอนนะคะ แต่หัวใหญ่หัวเล็กก็ยังไม่ได้รื้อดูสักทีนะคะ มีแต่เติมดินเติมปุ๋ยให้เขานะคะ เลี้ยงไปงามมากนะคะ มันเป็นข้อดีของการซื้อ จาก เพื่อนแถวแถวบ้านนะคะ ก็คือ ถ้าเขาไม่ใช่ร้านค้าหัวมันครบมากค่ะ หัวสมบูรณ์มาก ถ้าเพื่อนๆซื้อไปนี่เอาไป ขยายพันธุ์ต่อได้เลยค่ะ โอเค นะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไลน์ให้นะ ใครสนใจก็แอดมานะคะ ขอบคุณมากจ้า